นี่ครับท่านผู้ชม โชคดีมากๆ โชคดีมากๆ เลยนะครับ ทุกครั้งจะเจอตังค์เจอเหรียญนะครับ ในเครื่องซักผ้านะครับ วันนี้ก็นี่ <laughs> เจอเหรียญในตู้เย็นครับท่านผู้ชม นี่ครับ ไปซื้อกับข้าววันก่อนนะครับ ที่ตลาด แล้วก็เหรียญเงินทอนนะครับ ใส่ไว้ในถุงกับข้าว แล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็นด้วยนะครับ วันนี้มาเปิดตู้เย็น <laughs> นี่ครับ เจอเหรียญครับ นี่ครับท่านผู้ชมดู โชคดีอะไรเยี่ยงนี้ โชคดีมากเลยนี่ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ นี่ครับ เจอตังค์ในตู้เย็นครับ นี่ครับ โอ้โห เดี๋ยวมานับดูนะครับว่ากี่บาทเนาะ นี่ 10 15 20 30 35 40 41 42 43 นี่ครับ โอ้โห เจอในตู้เย็นครับ ปกติจะเจอในเครื่องซักผ้านะครับ 43 บาท โอเคนะครับ รอดตัวไป Rezeki ครับ